ณดินแดนปลายสุดแดนอีสานใต้ ที่ซึ่งอารยธรรมเบ่งบานท่ามกลางกาลเวลา ศรีสะเกษเมืองแห่งความหลากหลายทางวัฒนธรรม ที่หลอมรวมผู้คนจาก3แผ่นดิน3เผ่าพันธุ์ เป็นหนึ่งเดียวแห่งอารยธรรม แผ่นดินศรีสะเกษเคยเป็นศูนย์กลางแห่งอารยธรรมของโบราณ ชนเผ่าส่วย เขมร ลาว และเยอ ได้หลั่งไหลอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐาน พร้อมสืบทอดวัฒนธรรม ภาษาพูด และประเพณีเฉพาะถิ่น หล่อหลอมให้ศรีสะเกษเป็นเมืองแห่งความงดงามทางจิตวิญญาณ และเอกลักษณ์หลากมิติ ในปีงบประมาณ 2565 จังหวัดศรีสะเกษได้รับงบประมาณเพื่อก่อสร้างศาลากลางหลังใหม่ เพื่อยกระดับการให้บริการภาครัฐอย่างทั่วถึง สะดวก และทันสมัย ขณะเดียวกันศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษหลังเดิม ซึ่งเคียงข้างวิถีของชาวศรีสะเกษมายาวนาน ก็ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างมีคุณค่า ศาลากลางจังหวัดหลังเก่าจึงแปรเปลี่ยนสู่บทบาทใหม่ กลายเป็นศูนย์อารยธรรม 3 แผ่นดิน พิพิธภัณฑ์เมืองแห่งการเรียนรู้ สะท้อนประวัติศาสตร์ ขนบธรรมเนียม และจิตวิญญาณของผู้คน เปิดประตูให้คนรุ่นใหม่และนักท่องเที่ยวได้เรียนรู้เรื่องราวอันลึกซึ้งของแผ่นดินนี้ โถงต้อนรับศรีสะเกษงามตา นำเสนอความงดงามแห่งอัตลักษณ์ ด้วยผ้าแสวอันประณีต ปราสาทหินอันทรงคุณค่า และดอกลำดวน ดอกไม้ประจำจังหวัด ที่พร้อมต้อนรับทุกสายตาด้วยเรื่องราวอันอ่อนช้อยและลุ่มลึก ห้องหลากภาษาชนเผ่า เปิดโลกประวัติศาสตร์ของเผ่าพื้นเมือง พาผู้ชมสัมผัสวิถีชีวิต อารยธรรม และภาษาพูดที่ไม่เคยเลือนหายไปจากแผ่นดินศรีสะเกษ ในห้องบอกเล่าที่มา ผู้ชมจะได้ย้อนรอยประวัติศาสตร์ของจังหวัด ผ่านภาพถ่ายเก่าเล่าเรื่อง เข้าใจการก่อตั้งเมืองศรีสะเกษจากอดีตสู่ปัจจุบัน ศรีสะเกษวันนี้มิได้หยุดอยู่แค่ความทรงจำ ห้องรุ่งเรืองปัจจุบันและภาพฝันวันหน้า จะพาท่านร่วมเดินทางไปกับแผนยุทธศาสตร์ มุ่งสู่ศรีสะเกษอัจฉริยะ เมืองน่าอยู่แห่งอนาคต และในห้องราชวงศ์กับศรีสะเกษเราจะได้สัมผัสถึงพระมหากรุณาธิคุณของราชวงศ์ไทยที่มีต่อแผ่นดินนี้ ภาพพระราชดำเนินและโครงการพระราชทานยังคงอบอวลอยู่ในใจของชาวศรีสะเกษไม่เสื่อมคลาย ศูนย์อารยธรรม 3 แผ่นดิน ไม่เพียงเป็นพิพิธภัณฑ์ หากจะเป็นหัวใจของการเชื่อมอดีต ปัจจุบันและอนาคต ให้คนศรีสะเกษได้ภาคภูมิใจในรากเหง้าของตน และให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสจิตวิญญาณแห่งแผ่นดินอารยธรรม ศรีสะเกษศูนย์อารยธรรม 3 แผ่นดิน พื้นที่แห่งความรู้ ความงาม และความทรงจำที่ไม่มีวันเลือนหายจากหัวใจของเรา